สวัสดีครับ เด็กเอ๋ยเด็กเลวในสัปดาห์นี้ครับ เราจะมาพูดคุยกับองค์กรจากโรงเรียนที่เรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศ จากเกียมอุดมไม่ก้มหัวให้เผด็จการครับ วันนี้เราอยู่กับคุณเพกาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นไงมั่งฮะ ช่วงนี้
ช่วงนี้เหรอคะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนค่ะ หลังจากที่เออต่อสู้ขับเคี่ยวกันมานมนานสำหรับหลายๆอย่างที่ตัวองค์กรกำลังจะแบบทำแล้วก็มีหลายๆโปรเจกต์ที่กำลังจะทำแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักผ่อนเนาะปิดเทอม
ครับ
ค่ะ
เล่าถึงองค์กรให้ฟังหน่อยครับ เกียมอุดมไม่ก้มหัวให้เผด็จการมันคืออะไรมัน เออ มันคืออะไร
จริงๆในจุดแรกเริ่มของเกียมอุดมเนี่ยที่เป็นเกียมอุดมไม่ก้มหัวให้เผด็จการเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากที่ว่าช่วงหลังจากยุบพรรคอนาคตใหม่เนาะ
อืม
เราเราไม่ได้บอกนะว่าการยุบพรรคอนาคตใหม่เป็นแบบจุดเริ่มต้นแต่ว่ามันมันคือฟางเส้นสุดท้ายคือมันมันมีความแบบอัดอั้นมาตั้งแต่แบบช่วงเออหลังรัฐประหารแล้วเนาะ
อืม ครับ
พอหลังรัฐประหารจนมาเลือกตั้งใหม่จนมาตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่แล้วเรารู้สึกว่านะเยาวชนคนหนุ่มสาวหรือว่าคนในประเทศเนี้ยรู้สึกว่ามันมันคือฟางเส้นสุดท้ายแล้วสำหรับการใช้อำนาจรัฐในการตัดคู่แข่งทางการเมือง
อืม
แล้วเขาคิดว่าโอเคพอยุบพรรคอนาคตใหม่ไปได้แล้วมันจะทำให้ความหวังทำให้อุดมการณ์หลายๆอย่างของเรามันจบแต่ว่ามันไม่จบมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของแฟลชม็อบตามมหาวิทยาลัยใช่มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเกียมอุดมไม่ก้มหัวให้เผด็จการเกียมอุดมเนี่ยก็ได้
อืม
inspiration มาจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักศึกษาคนที่สนใจการเมืองอยู่แล้วเนี่ยที่รู้สึกว่าเราต้องออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยก็มารวมตัวกันตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะฟอร์มตัวเป็นองค์กรกันจริงจังขนาดนี้แค่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้านักเรียนเตรียมต้องการพื้นที่
อืม
ในการที่จะแสดงออกทางการเมืองเราต้องเป็นคน manage พื้นที่เราต้องอำนวยพื้นที่นั้นออกมาให้นักเรียนเตรียมได้ออกมาแสดงออกทางการเมือง
อืม อืม เราเราอำนวยโดยการโดยยังไง เออ
ตอนแรกที่อำนวยก็คือเราไปศึกษาว่าโอเคถ้าจะจัดชุมนุมจะต้องจัดยังไงนี่หน่อยที่มันเป็นพื้นที่โรงเรียนพอมันเป็นพื้นที่โรงเรียนเนี่ยเออตามพรบชุมนุมมันสามารถชุมนุมได้เลยโดยที่ไม่ต้องแจ้งชุมนุมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าโรงเรียนเป็นที่ที่ควรจะเป็น
อืม
safe place สำหรับนักเรียนที่จะออกมาแสดงออก แล้วก็จัดให้เป็นแฟลชม็อบ แล้วให้คนมาไฮปาร์กกัน มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราต้องการอะไร
อืม
นี่คือการอำนวยแบบแรกๆ ก็คือเราอำนวยเขาให้แค่พื้นที่ที่ก็เป็นของเขาอยู่แล้วอะนะแค่แค่จัดสรร
อะฮะ ให้มันชัดขึ้นอืม
ใช่ให้มันชัดขึ้น นัดวัน แล้วก็มีเครื่องเสียง
ใน ในช่วงแรกหัวข้อที่คนพูดถึงกันเนี่ย เออ เขาพูดถึงอะไรกัน
ทำไม เราเป็นเด็ก เราถึงจะแสดงออกเรื่องนี้ไม่ได้
อา
ทำไม ทำไมถึงมีคำ ถึงมีประโยคขึ้นมาพูดว่าให้เราไปตั้งใจเรียนก่อน
อืม
จากหัวข้อไฮปาร์คของหลายๆคนนะ
ครับ
ที่เขาเอามาพูดกันในวันนั้น ทำให้เราได้รู้ว่ามัน มันมีหลายๆอย่างที่ทำให้ เด็ก หรือแม้กระทั่งประชาชนคนทั่วไปเองที่เป็นคนตัวเล็กๆในสังคมน่ะ
อืม ครับ
ถูกกีดกันพื้นที่ทางการเมืองมาโดยตลอด
อืม
พอมาวันเนี้ย มันก็เป็นวันที่ดีที่เราจะทวงคืนมันกลับมา
อืม ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้เห็นบอกว่า การเมืองเนี่ย การเมืองภาพรวมมันมีปัญหา มันเลยส่งผลทำให้ทุกอย่างมันมีปัญหา รวมถึงทั้งการเมืองในโรงเรียนด้วย เอ่อ ว่าอยากรู้เพิ่มเติมตรงนี้นิดหนึ่งว่า โรงเรียนที่เขาว่ากันว่ามันเป็นอันดับ หนึ่ง ของประเทศอะ มัน มันมีปัญหาอะไร
จริงๆเราคิดว่าไอ้คำว่าอันดับหนึ่งของประเทศก็มีปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
อืม อืม
ก็คือมันมันเจือปนไปด้วยความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนาะ
อืม
ประเด็นก็คือว่า มัน มันกลายเป็นมันบีบบังคับให้มันกลายเป็นแทบจะทางเลือกเดียว
อืม
ของชนชั้นกลางของชนชั้นกลางค่อนบนหรือ
อืม
ของคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณจะ ได้รับการศึกษาที่ดี มี facility ในโรงเรียนที่ดี
อืม
คุณต้องมาเข้าเตรียมอุดม
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าหลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่เราได้รับอ่ะมันเป็นเรื่องพื้นฐานมากเลย ก็คือว่า
อืม
เออตัว โรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยมีห้องสมุดที่ดีมาก
อืม
ที่หนึ่งในประเทศเรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมห้องสมุดของโรงเรียนหลายโรงเรียนหลายครั้งเลยนะที่
อืม
หนังสือก็เป็นหนังสืองานศพที่เขาบริจาคมา
อา
อันนี้แบบมันมันเป็นแฟกต์ที่ทำให้เราช็อกแล้วแบบโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นโรงเรียนที่คุณมีห้องนิยายหนึ่งห้องคุณมีห้องหนังสืออ้างอิงหนึ่งห้อง
เออ
คุณแบบมีหนังสือเยอะมากแล้วคุณจะสามารถไป request หนังสืออะไรก็ได้กับ เออทางห้องสมุด มันเป็น facility ที่ควรจะมี
อืม ๆเออ
ใช่แต่ว่าเขาให้เราได้มากเพราะเราเป็นโรงเรียนที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งแค่นั้นเหรอ แล้วหลายๆโรงเรียนล่ะ
อืม
การขึ้นมาอยู่ใน จุดที่เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยหลายครั้งหลายหนมันมันถูกเรียกได้ว่ามันเป็นหอคอยงาช้างเนาะ
ครับ
บางทีมัน พอเรามาอยู่จุดนี้ถ้า มองลงไปดีๆในในบางแง่มุมมันเป็นหอคอยกระจกเงาด้วย
อืม
ว่า
ยังไงฮะ
เรา ว่าพอเราขึ้นมาอยู่ในจุดเนี้ย เราเห็นทุกอย่าง ที่มันเกิดขึ้น
อืม
อยู่ข้างล่างหมดเลย การออกมาแสดงออกทางการเมืองก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่านักเรียนเตรียมได้ privilege นะ
อืม
เพราะว่าเราจะมีคำว่าอันดับหนึ่งค้ำคออยู่ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่า เออครูหรือว่าผู้บริหารไม่กล้าที่จะแบบขัดเรา <laughs> เพราะว่าเราเออเขาเขาเรียกกันว่าเป็นหัวกะทิอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ซึ่งแบบ หลายๆโรงเรียนอะ ที่เขาออกมาแสดงออกกันทางการเมืองอะเขาก็มีปัญหาที่แย่ที่สุดคือโรงเรียนผลักไสเขาดำเนินคดีเขาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งแบบมันเป็น มันเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยกลายเป็นว่าเราเนี่ยไม่โดนอะไรเพราะว่าเราถูกเรียกได้ว่าเป็นนักเรียนของโรงเรียนอันดับหนึ่งเราถูกเรียกว่าเป็นนักเรียนหัวกะทิเราก็เลยไม่โดนอะไรอย่างนั้นหรอ แล้วทำไมนักเรียนโรงเรียนอื่นถึง
อืม
ถึงถูกดำเนินคดีล่ะถึงถูกทำทันบนล่ะถึงถูกลงโทษล่ะ
อ๋อ
เออมันก็เป็นเรื่องที่ เรียกได้ว่ามันมันเป็นปัญหาสิ่งที่เราได้รับในตอนเนี้ย
อืม
อภิสิทธิ์บางอย่างที่เราได้รับในตอนเนี้ย มันเกิดขึ้นมาจาก ความเจ็บปวดของใครอยู่หรือเปล่า
อาๆ
แล้วเราจะสามารถใช้ privilege ตรงเนี้ยเพื่อที่จะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงทำให้ปัญหาเหล่านี้มันหายไปได้ยังไง
อาจอาจจะเพราะว่าสังคมเขามองว่าเป็นนักเรียนต้องเรียนหรือเปล่าต้องเรียนให้ได้ดีหรือเปล่าถึงจะถึงจะทำอย่างอื่นได้
คือมันมันเป็นปัญหาของสังคมเราด้วยที่ว่าเขาจะกำหนดหน้าที่ แล้วก็ลิดรอนสิทธิเรา
อา
คือคนก็จะพูดกันว่าคุณต้องรู้จักหน้าที่ก่อนถึงจะได้รับสิทธิมาแต่สิทธิมันไม่ใช่ผลตอบแทน
อืม
จากความดีในการทำหน้าที่ถูกไหมคะแล้วทำไมเราต้องทำหน้าที่ให้ดีก่อน
อืม
ถึงจะได้รับสิทธิ์นี่นี่เป็นปัญหาของสังคมเหมือนกันเป็นปัญหาทางวาทกรรมที่เรารู้สึกว่ามันมันสร้างปัญหา ให้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
อืม
จนมาถึงทุกวันนี้
เรามองเรามองว่าเตรียมอุดมเนี่ย เป็นโรงเรียนที่ดีไหม
ถามว่าโรงเรียนเตรียมอุดมเป็นโรงเรียนที่ดีไหมเหรอตายแล้วนี่ช่วงเผาโรงเรียนไหมนะ
เออจากคนในมองออกมาบ้องมองโรงเรียนตัวเอง ในภาพไหนเออ
ถ้าถ้ามองแค่เตรียมอุดมปึงเตรียมอุดมเฉยๆนะไม่ไม่ได้มองภาพอื่นนะ
อืม
เรามองว่าโรงเรียนเตรียมอุดมก็เป็นโรงเรียนที่ ดีแต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความเป็นเตรียมอุดม
อืม
มันเกิดขึ้นเพราะความร่วมแรงร่วมใจอะไรบางอย่างของครูที่เก่ง
อืม
แล้วก็ จากความร่วมแรงร่วมใจอะไรบางอย่างของคนที่กำลังคิดว่าเราจะต้องพัฒนา โรงเรียนนี้ให้มันดีขึ้น มันมันเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจนี้
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าไอ้ความร่วมแรงร่วมใจเนี่ยมันควรจะอยู่ในทุกๆที่ของประเทศให้ได้
อืม
ใช่ แล้วเรารู้สึกว่าเตรียมอุดมถามว่ามีด้านที่แบบไม่ดีไหม ก็มี
อืม
แล้วถามว่ามีด้านที่ดีไหม ก็มี เออเรารู้สึกว่าการมีอยู่ของเตรียมอุดมมันก็เป็น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าโศกสลดเสียใจสักเท่าไหร่
อ่าฮะ
เตรียมอุดมเป็นเป็นโรงเรียนที่ ดี แต่ว่า
อ่า
เออรัฐเรามันเป็นรัฐข้าราชการรวมศูนย์อะไรเงี้ย
อืม
การที่เราจะเอาผู้บริหารคนไหนมาก็ได้ กลายเป็นว่าเตรียมอุดมในสายตาของผู้บริหาร โรงเรียนเตรียมอุดมมันแค่บ่อเงินบ่อทองที่แบบให้คนของเราเข้าไป กอบโกยตักตวง
กอบโกยอืม
แล้วก็ออกมาเกษียณออกมา ซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่มันกัดเซาะเตรียมอุดมเหมือนกัน อย่างที่น่าจะช่วงเดือนกันยาถึงต้นตุลาเราก็มีม็อบไล่ผอกัน
อืม อ่าฮะอ่า
ใช่ใช่แล้วมันมันก็เป็นปัญหาที่มาจากการเมืองด้วย กับการแบบดำรงขึ้นอยู่ของผอคนนี้อะนะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเตรียมอุดมก็เป็นด้านที่ดีแต่ว่ามันไม่ได้มาจากระบบที่ดีอะมันมาจากปัจเจกที่พยายามที่จะทำให้
อืม มันดี
โรงเรียนนี้มันดีขึ้น
อืม
ใช่
ถ้าตัดคำว่าเตรียมอุดมไปโรงเรียนโรงเรียนเนี้ยกับกับโรงเรียนโรงเรียนอื่นเหมือนหรือต่างกันยังไงเออมันเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันยังไง
มันก็เป็นโรงเรียนโรงเรียนรัฐในระบบนะเตรียมอุดมมันก็เป็นโรงเรียนทั่วๆไปนะแค่เหมือนเรา ไปดึงนักเรียนที่แบบเก่ง
เก่งๆมา
เข้ามา แล้วสังคมก็อุปโลกว่าเออโรงเรียนนี้มันมันดีใช่แต่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนทุกโรงเรียนนะ
เออ อืม
ที่จะ ดึงศักยภาพของนักเรียนเราคิดว่าเราสามารถทำทุกโรงเรียนให้เป็น
เตรียมอุดมนะ
เตรียมอุดมได้แต่เราก็ไม่อยากให้ทุกโรงเรียนเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมนะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสามารถทางวิชาการแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะ อยากที่จะต่อยอดทางวิชาการด้วยเราคิดว่าสิ่งที่ ทุกโรงเรียนควรจะเป็นก็คือโรงเรียนที่ ไม่ใช่สร้างแต่ว่าต่อยอดส่งเสริมให้แต่ละปัจเจกบุคคลไปตามทาง แล้วก็เติบโต ในที่ที่เขาอยากจะเป็น
อืม
มีในสิ่งที่เขาอยากจะมี อันนี้คือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องทำและเป็นสิทธิของทุกคนที่ควรจะต้องมี
อืม อืมอืม กลับมาที่องค์กรกันบ้างนะครับว่าอยากถามเพิ่มเติมอย่างนี้ว่าเราเริ่มต้นจากการพูดเรื่องการเมืองแล้วแนวทางในปัจจุบันเนี่ยเออมันยังไงบ้าง
จริงๆพอเราทำเรื่องการเมืองหลายๆครั้งหลายๆหนแล้วเราก็รู้สึกว่าอำนาจนิยมในโรงเรียนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นต้นตอของหลายๆปัญหาถ้าอย่างนั้นเรามาทำงานกันเรื่องอำนาจนิยมในโรงเรียนกันไหม
อ่า
ใช่แล้วมันก็ทำให้เราก็เริ่มจะทำเรื่องโซตัส
อืม
เราทำเรื่องครูในโรงเรียนที่กำลังก่อก่อร่างสร้างอำนาจของตัวเองอยู่
อ่า
ผ่านกระทรวงผ่านอะไรพวกนี้อย่างตอนที่ไล่ผอเนาะตอนนี้เกียมไม่ก้มอยู่ในจุดที่ถอยออกมาดูแล้วก็มาพักจากสนามการเมืองระดับประเทศ
อ่า
แล้วมาดูในสนามโรงเรียนว่าเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โรงเรียนที่ควรจะเป็นควรจะเป็นยังไงใช่
มันควรจะเป็นยังไง เออ
นั่นแหละ
<chuckles> เออเออ
โรงเรียนจริงๆแล้วโรงเรียนที่ควรจะเป็นมันตอนเนี้ยเราไขว่คว้าความเป็นอันดับหนึ่งด้านวิชาการจนเราลืมเรื่องพื้นฐานไป
อืม
โรงเรียน <laughs> มันมันมีเรื่องตลกมากที่แบบโรงเรียนเตรียมอุดมก็เป็นศูนย์สอบการวิชาสามัญ
อ่า
แล้วมันมีเรื่องตลกมากที่แบบนักเรียนโรงเรียนมาแต่ตกใจมากที่โรงเรียนที่ได้รับชื่อเสียงว่าเป็นอันดับหนึ่งห้องน้ำมันห่วยมาก
<chuckles>
<laughs> คือแบบห้องน้ำมันไม่สะอาดแล้วมันก็แบบเป็นโคลนๆอะ
อ่า
แล้วแบบเออชักโครกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แบบกดไงมันเป็นชักโครกแบบเอาน้ำสาดอะไรเงี้ยใช่แล้ว
ลาดอ่า
เออมันก็เป็นเรื่องเรื่องตลกเรื่องนึงที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบเออนั่นแหละใช่เรารู้สึกว่าเราไขว่คว้าความเป็นที่หนึ่งด้านวิชาการจนเราหลงลืมเออ facility บางอย่างแล้วก็เรื่องพื้นฐานที่สุดอะคือความปลอดภัยในโรงเรียนเนี่ยเราเราไขว่คว้ากันแต่แบบอันดับทางวิชาการจนเราลืมไปว่ามันมีแง่มุมบางอย่างที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขอะแบบมันมีงานวิชาสุขศึกษาที่เราจะต้องไปวัดว่า
อืม
เอออาหารในโรงเรียนมีอะไรหรือเปล่าแล้วก๋วยเตี๋ยวในโรงเรียนมีบอแลกอะ
อืม เออ
<laughs> เออถั่วงอกโรงเรียนมีฝานวอกขาวอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งแบบเฮ้ยโรงเรียนมันไม่ปลอดภัย
อ่า
มันมีครั้งหนึ่งที่แบบคนเอามีดเข้ามาโรงเรียนด้วยซ้ำเพราะประตูโรงเรียนต้องเปิดอยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะ
ประตูโรงเรียนต้องเปิดตลอดเวลาแล้วใครก็เข้าก็ได้แต่มีอยู่วันหนึ่งที่ใครหน้าไหนก็จะเข้าไม่ได้คือวันที่พวกเรานัดชุมนุม <laughs> เอออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบทำไมคนถึงเอามีดเข้ามาในโรงเรียนได้ในขณะที่นักเรียนในขณะที่คนทั่วไปไม่สามารถพกเสรีภาพในการชุมนุมเข้ามาในโรงเรียนได้ในวันชุมนุมน่าคิดมากว่าทำไม
เราเออ อะไรอย่างนั้น อ่า
เราถึงมาอยู่จุดนี้ได้จุดที่โรงเรียนไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย
อืม
เรารู้สึกว่าการพัฒนา facility พื้นฐานให้โรงเรียนมีความปลอดภัย แล้วก็ทำให้นักเรียนได้เติบโตได้อย่างถูกสุขลักษณะเนี่ย เป็นเรื่องที่โรงเรียนทุกโรงเรียนควรจะมี พอเราพูดว่าโรงเรียนที่ดีควรจะเป็นยังไง เราก็ต้องมาพูดกันอีกว่ารัฐที่ดีควรจะเป็นยังไง ประเทศที่ดีควรจะเป็นยังไง
อืม
รัฐบาลที่ดีควรจะเป็นยังไง
อ่ะดูเหมือนดูเหมือนปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันมันจะขึ้นกับรัฐกับประเทศซะส่วนใหญ่เลยว่าถ้ามันเริ่มต้นด้วยประเทศนี้ดีรัฐนี้ดีปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพกามองอย่างนั้นไหมฮะ
ใช่ เรา มันเกิดขึ้นจากที่ว่าคุณเอะอะอะไรคุณก็ไปโทษรัฐบาล ก็จะไม่ให้โทษได้ยังไงล่ะ
อืม
ในเมื่อปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ บางทีมันไม่ใช่ปัญหาของเราด้วยซ้ำนะ แต่ว่าพอมันเป็นปัญหาของคนคนหนึ่งอะ มันก็เป็นปัญหาของทั้งประเทศนี้
อืม อ่าฮะ
ก็จะไม่ให้โทษรัฐบาลได้ยังไง ก็รัฐบาลมีหน้าที่นี้ และเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับมัน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่แบบที่อยากจะพูดมาโดยตลอดเวลาได้ยินอะไรแบบนี้เหมือนกัน
อ่ะแล้วตัวเกียมไม่ก้มเองเนี่ยในอนาคตต่อไปมันจะเป็นยังไงเออจุดประสงค์มันคืออะไรสร้างเสรีภาพให้เกิดขึ้นเพื่อการไม่มีอยู่ของรัฐบาลหรืออะไรเออ
เรารู้สึกว่าจุดมุ่งหมายของเกียมไม่ก้มอาจจะพูดไม่ได้เลยในตอนนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเอาแน่เอานอนกับสถานการณ์ในการเมืองประเทศนี้ไม่ได้จริงๆ
อืม
สถานการณ์การเมืองในประเทศนี้มัน surreal มาก
อืม
ความ surreal เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องถูกทำให้หายไป ถามว่าอะไรคือเป้าหมายของเกียมไม่ก้ม
อืม
เออจริงๆแล้วเราก็มีเราอาจจะมีเป้าหมายระยะสั้นที่เหมือนกับทุกคนว่าอยากให้รัฐบาลและองคาพยพลาออกไป
อืม
อยากให้มีการแก้รัฐธรรมนูญใหม่
อืม
เพื่อที่จะสร้างทางให้ประเทศนี้มาเดินต่อไปในทางที่มันวัฒนามากกว่านี้ เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายของเราจริงๆมันคือการที่เราจะเห็นประชาชนอยู่ดีมีสุข อยู่ในทางที่เขาเลือกเดิน เติบโตขึ้นมาอย่างถูกต้องและดีงามในแบบของเขา ไม่ใช่แบบของรัฐที่บังคับขู่เข็นให้เขาทำ
อืม อืม
นี่คือเป้าหมายของเกียมไม่ก้ม ว่าเราอยากเห็นสังคมที่คนเท่ากัน และมีสิทธิเสรีภาพ โดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆ อย่างไปทำหน้าที่ให้ดีก่อน
อืม
เอาเวลาไปตั้งใจเรียนหนังสือไหม
อืม
นี่คือเป้าหมายของเราทุกคน ใช่ นี่คือเป้าหมายระยะยาวของเตรียมอุดม
ถ้าเปลี่ยนหนึ่งอย่างได้ในประเทศนี้ เพกาอยากเปลี่ยนอะไรครับ
เอาในทัศนะของเราคนเดียวเลยนะ
เออ
เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันมันเป็นปัญหาถ้าเปลี่ยนแล้วประเทศนี้มันจะดีขึ้นได้เราคิดว่าเรื่องหนึ่งที่ควรจะเปลี่ยนคือรัฐธรรมนูญ
อืม
ถูกต้องไหมรัฐธรรมนูญเนี่ยมันคือสิ่งที่ยืนยันได้ว่าประเทศเรารัฐของเราเนี่ยจะ ให้ความสำคัญกับอะไร
เพกาคิดว่ารัฐธรรมนูญที่ดีของประเทศไทย ถ้าอยากจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย ควรจะให้ความสำคัญกับอะไร เออ
จริงๆรัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดีด้วยคอนเทนต์
อืม
มันอาจจะดีได้ด้วยที่มาของมัน
อ่ะ
นั่นหมายความว่าการที่คอนเทนต์อะไรมันจะเกิดในรัฐธรรมนูญเนี่ยคอนเทนต์มันจะดีได้เนี่ยมันต้องมาจาก
ที่มาที่ดี
ที่มาของมันซึ่งที่มาที่มันควรจะเป็นในศตวรรษเนี้ยในยุคที่ที่เราลงความเห็นกันว่าประเทศควรจะเป็นประชาธิปไตยอ่ะ
อืม อืม
มันก็ควรจะมาจากประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
อืม
นี่คือสิ่งที่รัฐธรรมนูญที่ดีควรจะเป็นคือมันมาจากเจตจำนงของประชาชนจริงๆ
อืม
แล้วมันให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนประชาชนก็เป็นผู้กำหนดคอนเทนต์ในรัฐธรรมนูญว่า
อืม
เขาจะทำยังไงให้มัน เกิดขึ้นแล้วมันฟังก์ชันมันมีความเป็นรัฐธรรมนูญจริงๆมันคือกฎสูงสุดของประเทศจริงๆนี่คือสิ่งที่รัฐธรรมนูญที่ดีควรจะเป็น
อืม ครับ
ค่ะ
ฝากอะไรถึง เพื่อนๆ น้องๆ หรือใครก็ตามที่รู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวมั่ง เออ
อืมจะบอกว่าทำเลยก็คงจะดูเป็นการแบบบีบบังคับกันมากเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าวันใดวันหนึ่งคิดแล้วว่าอยากจะพูดและมีเจตจำนงที่จะพูด
อืม
ก็อยากให้พูดออกมาเลยแสดงออกออกมาเลย ทำยังไงก็ได้ให้ ความเงียบมันหมดไป มันอาจจะเป็นเสียงที่ผู้มีอำนาจไม่อยากได้ยิน แต่มันคือเสียงที่มันสะท้อนออกมาจากก้นบึ้งของเจตจำนงของเรา แล้วมันจะสร้างความเปลี่ยนแปลง มันจะทำให้สังคมนี้มันดีขึ้นต่อไป เสียงของเรามีความหมายมาก แล้วก็ มันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ นั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้กำลังใจทุกคน ทวงคืนอนาคตที่อยากจะได้ แล้วสักวันหนึ่งประเทศมันคงจะเป็นของเรา
ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการสนทนาครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละครับ และนี่คือเพกาครับ จากเกียมอุดมไม่ก้มหัวให้เผด็จการครับ เอ่อ คุณผู้ฟังสามารถติดตามฟังเด็กรายการเด็กเอ๋ยเด็กเลวได้ทุกวันอาทิตย์แบบนี้ครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่สมัยชาติพัฒนารวมจับมือเด็กพาชาติไทยเจริญ ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดี ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดี ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน